นี่กูหล่อขนาดนี้แกเป็นเมียกูเลย
ยังไง มีเมียระดับพี่แกมึงไม่ชอบเลยเหรอ
ฉันก็อยากหาแบบบ้านๆมากแต่ควงไปไหนก็ได้เธอมันต้องหลบหลบซ่อนๆน่ะ
โอ้โห และจับไว้เลยนะ ตบครั้งนี้ไม่ได้ตบเพราะใช้ไร้มารยาท ตบเพราะสั่งสอนพวกไม่มีสมอง ก่อนจะด่าว่าคนอื่นเขาหัดคิดไต่ตรองว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง จะว่าถ้าฉันทนได้เพราะฉันรู้ว่าฉันผิดแต่ถ้าว่าผัวฉัน ฉันยอมไม่ได้ มึงกล้าตบหน้ากูเหรอ ฮะ คนอย่างกูเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่มีใครหน้าไหนที่กล้าตบหน้ากู เห็นอะไรแว๊บๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่หล่อนอุ้มอะไรมาล่ะ อย่ามายุ่งกับลูกฉัน ไหนดูหน่อยสิเดี๋ยวแตก ตายแล้วไม่มีลูกเหรอเนี่ย ลูกใครอ่ะฉันอยากรู้ เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกพี่หลวงเชี่ยว เป็นลูกของฉันกับพี่หลวงชาย เป็นลูกพี่หลวงชายเลยเหรอใช่ โอ้ตายแล้วก็เป็นลูกไอ้พวกกบฏไงวันนี้ตบหน้ากู กูจะสั่งสอนมึงและลูกกู มึงจะต้องตายนะ จะบอกให้ฟังจะบอกให้ปล่อยไง
เอาละเดียวอะไรจะเกิดขึ้นโดนมัน
มึงมาก็ดีนะไอ้หลวงชาย
โอ้ยโดนก็ให้แล้ว นี่กูหล่อขนาดนี้แกเป็นเมียกูเลย เฮ้ย แย่งกันจังข้างหลังจับฉลากกูจะเป็นหลวงเที่ยวไอ้นั่นจะเป็นหลวงเที่ยว ลูกกบกิ๊กกูให้กูเป็น
สับสนไปหมดแล้วเนี่ย ไงเชี่ยว
ทำไมล่ะจ๊ะเธอจ๋า นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ นี่เจอกันแล้วเหรอ
ก็เจอแล้วสิ ยังไง มีเมียระดับพี่แกมึงไม่ชอบเลยเหรอ
ฉันก็อยากหาแบบบ้านๆมากแต่ควงไปไหนก็ได้เธอมันต้องหลบหลบซ่อนๆน่ะ
โอ้โห อุตส่าห์เลือกขี้เหร่ขี้เหร่แล้วมึงยังทรยศใจกูอีกเหรอ
อีเด็กเวรเรียกกู แบบทุเรศทุลัง มึงด่ากูตั้งแต่อยู่คณะนั้นมาคณะนี้มึงจะมาด่ากูอีกเหรอ
จะด่าให้หมดเลย
เธอ เดี๋ยวฉันจัดการให้ฉันเลือกเธออยู่แล้วเพราะยศถาบรรดาศักดิ์ที่ฉันมีก็เพราะว่าบารมีของเธอแต่
หมายความว่าไง เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบ ขออะไรขอได้แต่ฉันขออย่างเดียวเรื่องเมียเล็กเมียน้อยเรื่องนี้เธอต้องจัดการให้กับฉันเป็นขั้นเด็ดขาดแต่ถ้าไม่จัดการให้แล้วก็ ถ้าดีแน่ ไปเลย
จ้ะเดี๋ยวฉันจัดการให้เธอใจเย็นๆก่อนนะเธอไปนั่งก่อน